สวัสดีค่ะ มิ้นต์-ชาลิดาค่ะ วันนี้นะคะ มาบวงสรวงละครเรื่องแก้วตาหวานใจค่ะ รับบทเป็นไข่หวานค่ะ
Character เป็นไง
character เรื่องนี้เป็นผู้หญิงห้าว มีความค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง คือกล้าคิดกล้าทำเป็นคนที่ ไม่มีความเป็นกุลสตรี คือจะทำอะไรที่แบบ เอ่อทำจานแตกบ้าง ชอบขับรถทัวร์ชอบเตะบอลชอบทำอะไรที่แบบเออฉันคิดว่าอย่างเงี้ยดี ฉันทำแล้วมันโอเค ฉันก็จะทำค่ะ
บทบาทค่อนข้างไกลตัว
ก็ไม่ได้ไกลมาก <laughs> แต่ว่ามันก็แบบไม่ไม่ได้แบบเหมือนทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่านบทแล้วชอบตรงไหน
ชอบ คือบทไข่หวานเนี่ยเป็นคนที่ คือมีอะไรที่ทำเยอะ คือเดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่เฉยๆค่ะ
อือหือเรื่องนี้เราเล่นกับพี่บอยเรื่องแรก่
ใช โอเคค่ะ เล่นกับพี่บอยเพราะพี่บอยเขาเป็น พี่ที่แบบทำงานง่ายแล้วสนิทกันอยู่แล้ว
อือหือ
ค่ะ
เรื่องนี้คิดว่าแบบคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็จริง ๆ มันเป็นละครแนวครอบครัวมินก็อยากให้แบบ สังคมเราดูกันเยอะๆอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นละครที่สอนแล้วก็ให้แง่คิดเกี่ยวกับสังคมไทยเยอะ
อือหือเราต้องมาเล่นบทแบบนี้คือค่อนข้างที่จะแบบว่า เออหนักใจบ้างไหม
ไม่หนักใจเลยค่ะ เรื่องนี้โอเคค่ะ
อือหืออยากให้มิ้นฝากละคร
ค่ะก็ฝากบทบาทหนึ่งของมินด้วยนะคะ ในละครเรื่องแก้วตาหวานใจค่ะ ก็คาดว่าจะได้ดูกันประมาณปลายปีนี้แน่นอนค่ะ
นั่งแบบคนเมื่อกี้ได้ไหม